พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์วิบาก สอง รุ่นใหม่ นั่นก็คือ CRF สามร้อย แอล และ CRF สามร้อย Rally ซึ่งได้มีการเปิดตัวครั้งแรกในโลกที่เมืองไทยของเรา เมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ซึ่งวันเดียวกันนี้ก็ปรากฏว่า Honda อินโดนีเซียได้เปิดตัวรุ่น Scoopy โฉมใหม่ และ Honda ในยุโรปได้มีการเปิดรถใหม่ถึง เจ็ด รุ่นด้วยกัน รวมแล้ววันที่ สิบ พฤศจิกายน Honda เปิดตัวทั้งหมด สิบ รุ่นทั่วโลก สำหรับ CRF สามร้อย แอล วางราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันแปดร้อย บาท CRF สามร้อย Rally หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันสองร้อย บาท รุ่นพิเศษ CRF สามร้อย Rally Dirt Addict Edition พร้อมชุดแต่ง เอช ทู ซี สิบสี่ รายการ ผลิตเพียง หนึ่งร้อย คันเท่านั้น ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ปรากฏว่าหมดไปอย่างรวดเร็วครับ เริ่มวางจำหน่ายตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนเป็นต้นไป คุณผู้ชมที่สนใจก็ไปดูกันได้ครับ ที่โชว์รูม Honda Wing Center ทั่วประเทศ จุดเด่นที่สร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนวิบากของ Honda ทั่วโลกนั่นก็คือ การปรับเปลี่ยนเครื่องยนต์จาก สองร้อยห้าสิบ ซีซี เป็น สามร้อย ซีซี ปริมาตรจริงของเดิมอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเก้า ซีซี ส่วนรุ่นใหม่รหัส สามร้อย นั้นจะมีปริมาตรจริงอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบหก ซีซี เพิ่มขึ้นมา สามสิบเจ็ด ซีซี ครับ ช่วงชักจากเดิม ห้าสิบห้า มิลลิเมตร เป็น หกสิบสาม มิลลิเมตร ก็หมายความว่าช่วงชักยาวขึ้น แปด มิลลิเมตร ครับ กระบอกสูบเท่าเดิม เจ็ดสิบหก มิลลิเมตร ซึ่งเป็นพื้นฐานเครื่องยนต์ของ ซี บี อาร์ สามร้อย อาร์ รุ่นใหม่ ที่กำลังจะเปิดตัวเร็วๆนี้อีกไม่กี่วันข้างหน้าครับ มีหลายท่านสงสัยว่า Honda ยกเครื่องยนต์ของ ซี บี อาร์ สามร้อย อาร์ มาใส่เลยใช่หรือไม่ คำตอบคือไม่ใช่ครับ เป็นบล็อกที่มีการพัฒนาปรับปรุงใหม่ โดยช่วงล่างของเครื่องยนต์นั้นยังคงเหมือนเดิม ปรับใส่ชุด Assist and Slipper Clutch เข้าไป ทำให้การปรับเปลี่ยนเกียร์ลงต่ำมีความนุ่มนวลมากยิ่งขึ้น ล้อหลังจะไม่กระชากจนกระทั่งเสียการทรงตัวได้ง่าย เครื่องยนต์ชุดใหม่นี้มีการปรับปรุงฝาสูบใหม่ ถ้าสังเกตดูจะเห็นว่าดีไซน์ของฝาสูบนั้นไม่เหมือนเดิม ซึ่งก็แน่นอนครับว่าเครื่องยนต์ชุดนี้จะผ่านค่ามาตรฐานไอเสียระดับที่ เจ็ด ของเมืองไทย เทียบเท่ากับมาตรฐานยูโรโฟร์ของอังกฤษหรือว่าของยุโรปครับ แรงม้าสูงสุดเพิ่มขึ้นจาก ยี่สิบสี่จุดสี่หก แรงม้าที่ แปดพันห้าร้อย รอบต่อนาที มาเป็น สาม สิบจุดแปดสี่เก้า แรงม้าที่ แปดพันห้าร้อย รอบต่อนาที นี่เป็นสเปคของแรงม้าชุดเก่าของ ซี บี อาร์ สามร้อย อาร์ ยังไม่ทราบแน่ชัดครับว่าถ้าเป็นบล็อกตัวใหม่แล้วจะมีแรงม้าเพิ่มขึ้นเล็กน้อยหรือเท่าๆเดิม แต่ที่แน่ๆก็คือว่าแรงม้าเพิ่มขึ้นจากเดิมไม่ต่ำกว่า ห้าถึงหก แรงม้าครับ แรงบิดสูงสุดจากเดิม ยี่สิบสาม นิวตันเมตร ที่ หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที ปรับขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง นิวตันเมตร ที่ เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที อันนี้คือแรงบิดของเครื่องยนต์ ซี บี อาร์ สามร้อย อาร์ เปรียบเทียบดูคร่าวๆนะครับว่าแตกต่างกันอยู่ประมาณ สี่ นิวตันเมตรครับ ไว้เราดูสเปคที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่งครับว่าสเปคของเครื่องยนต์ตัวใหม่ ซี บี อาร์ สามร้อย อาร์ ชุดนี้จะให้แรงม้าที่แท้จริง แรงบิดที่แท้จริงเท่าไหร่กันแน่ มีแฟนคลับของ ซี อาร์ เอฟ สองห้าศูนย์ แอล สอบถามกันเข้ามาครับว่า ถ้าจะนำเครื่องยนต์ตัวเก่า ปรับเพิ่ม ซี ซี เป็น สองร้อยแปดสิบหก ซี ซี ต้องทำอย่างไรบ้าง คำตอบก็คือต้องมีการเปลี่ยนเพลาข้อเหวี่ยงใหม่ พร้อมด้วยเพลา balancer ใหม่ ซึ่งเพลาข้อเหวี่ยงใหม่ที่ว่านี้จะมีการสไลด์รูสลักของข้อเหวี่ยงออกด้านข้างอีกประมาณ สี่ มิลลิเมตร ทำให้ช่วงชักปรับเพิ่มขึ้นไป แปด มิลลิเมตร โดยที่เสื้อสูบลูกสูบนั้นยังคงเหมือนเดิม ซึ่งเพลาข้อเหวี่ยงตัวนี้จะมีน้ำหนักที่มากกว่า ตับเป็ดจะมีขนาดที่ใหญ่กว่า เพราะว่าเมื่อลูกสูบมีขนาดใหญ่ขึ้น แรงอัด แรงจุดระเบิดที่รุนแรง ต้องมีการถ่วงดุลเพลาข้อเหวี่ยงใหม่ ให้สมดุลกับการจุดระเบิดที่รุนแรงนั่นเองครับ ส่วน balancer ก็จะมีการปรับขนาดที่ใหญ่ขึ้นเช่นกัน เพื่อสมดุลกับเพลาข้อเหวี่ยงที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนั่นเอง มันจะหมุนสวนทางหักล้างแรงเหวี่ยงกันนะครับ เพราะฉะนั้นเครื่องยนต์จะนุ่มนวลมากขึ้น สรุปก็คือว่าถ้าคุณผู้ชมท่านใดที่ใช้ ซี อาร์ เอฟ สองห้าศูนย์ แอล หรือว่า ซี อาร์ เอฟ สองห้าศูนย์ Rally จะปรับเครื่องยนต์เป็น สามร้อย ซี ซี หรือปริมาตรจริงอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบหก ซี ซี นั้นไม่ยากครับ เปลี่ยนเพลาข้อเหวี่ยงกับ balancer ใหม่ก็จบลงแล้ว สำหรับตัว สามร้อย แอล และ สามร้อย Rally นั้นไม่ต้องขี่ก็รู้ครับว่ามันแรงขึ้นอย่างแน่นอน ซี ซี เพิ่มขึ้น สามสิบเจ็ด ซี ซี แรงม้าเพิ่มขึ้นไม่ต่ำกว่า สี่ห้า ตัว แรงบิดเพิ่มขึ้นอีกไม่ต่ำกว่า สี่ นิวตันเมตร เพราะฉะนั้นอัตราเร่งรุนแรงขึ้นอย่างแน่นอนครับ ไม่ต้องขี่ก็รู้เลย ส่วนความเร็วปลายก็แน่นอนครับ ต้องเร็วกว่าเดิมแน่นอน คอยเราชมกันได้ว่าผู้ที่ขับขี่รุ่นนี้ซื้อมาแล้วเป็นอย่างไร วิ่งดีแค่ไหน อัตราเร่งจะเฉียบคมอย่างไรก็รอดูกันได้ครับ มีบางท่านสอบถามถึงเครื่องยนต์สองหัวเทียนสองหัวฉีดว่าเป็นอย่างไรกันแน่ สรุปก็คือคงจะเป็นโมเดลต่อไปของ Honda ในอนาคต ซึ่งขณะนี้ได้มีการจดสิทธิบัตรเรียบร้อยแล้วนะครับ เรื่องของรูปแบบดีไซน์เครื่องยนต์ตัวใหม่ สองหัวฉีด สองหัวเทียนนะครับ เพราะฉะนั้นรอกันต่อไปอีกอย่างน้อยก็ต้องมี สาม ปีข้างหน้าอย่างต่ำ สำหรับ Assist and Slipper Clutch นั้นผมไม่ได้แปลกใจเพราะว่าก่อนหน้านี้ในช่วงต้นปีที่ผ่านมา Honda ก็เปิดตัว Rebel สามร้อย ก็มีการติดตั้ง Assist and Slipper Clutch เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นรู้ทันทีครับว่าเครื่องยนต์ตัวใหม่ของทั้ง ซี บี อาร์ สามร้อย อาร์ ซี อาร์ เอฟ สามร้อย แอล และ สามร้อย Rally นั้นจะต้องมี Assist and Slipper Clutch อย่างแน่นอนครับ ข้อดีของมันก็คือว่า เราสามารถกำคลัตช์ด้วยนิ้วมือเพียงนิ้วเดียวครับ คลัตช์นุ่มมาก เกียร์ก็นุ่มตามไปด้วย และนอกจากฝาสูบจะมีการปรับเปลี่ยนดีไซน์ใหม่แล้วนะครับ ในเรื่องของคอท่อ ไอ ดี ลิ้นปีกผีเสื้อต่างๆ ก็มีการปรับปรุงใหม่เช่นกัน หม้อกรองอากาศก็มีขนาดที่ยาวขึ้น ไส้กรองขนาดเล็กลง แต่ว่า Honda สามารถบีบ subframe นะครับให้แคบลง ซึ่งตำแหน่งของหม้อกรองอากาศนั้นอยู่ใต้ก้นผู้ขับขี่นั่นเองครับ กล่อง อี ซี ยู จากเดิมอยู่ที่ท้ายรถนะครับได้มีการย้ายตำแหน่งมาอยู่ที่ปีกครอบหม้อน้ำทางด้านซ้ายมือ ข้างๆกับหม้อพักน้ำ โดยหม้อน้ำเดิมอยู่ทางด้านซ้ายย้ายไปอยู่ด้านขวาครับ และมีเพียงใบเดียวเหมือนเดิม ไม่ได้มีสองใบอย่างที่คาดคิดไว้ เพราะว่าเป็นการย้ายตำแหน่งของหม้อน้ำเท่านั้น ส่วนพัดลมหม้อน้ำก็มีการดีไซน์ตัวครอบนะครับหรือว่าโครงสร้างของพัดลมเนี่ยให้มิดชิดมากขึ้น ป้องกันเศษดินเศษหินกระเด็นเข้าไปในเวลาที่ล้ม ถังน้ำมันตัวแรลลี่จุเพิ่มขึ้นเป็น สิบสองจุดแปด ลิตร น้ำหนักรถโดยรวมนั้นเบากว่าเดิม ห้า กิโลกรัมทั้งสองรุ่นนะครับ น้ำหนักที่เบาลง ห้า กิโลกรัมนั้นถือว่าเพิ่มความคล่องตัวในการขับขี่ที่ดีขึ้น จุดสำคัญก็คือว่า มีการปรับเปลี่ยนดีไซน์ของโครงสร้างตัวถังหรือว่าเฟรมใหม่ มีการปรับองศาคอเพิ่มมากขึ้น เพื่อการขับขี่ในช่วงทางตรงยาวๆ ที่ความเร็วสูงนั้นไม่เกิดอาการหน้าส่ายเหมือนรุ่นที่ผ่านมา main frame หรือว่าโครงหลักนั้นบีบให้แคบลง และในส่วนของ semi double cradle frame ก็คือจากคอเฟรมที่ต่อลงมาด้านล่างยึดกับเครื่องยนต์นั้น ปรับขนาดให้เล็กลง แต่ยังคงความแข็งแรงอยู่เหมือนเดิม subframe ก็มีการบีบให้แคบลง จุดยึดระหว่าง main frame กับ subframe ก็มีการเปลี่ยนแปลงใหม่ จากเดิมใช้น็อตยึดถอดแยกได้ แต่ตัวใหม่นี้เป็นการเชื่อมติดเข้าไปเลยครับ swing arm หลังอลูมิเนียมที่มีการปรับดีไซน์ใหม่ โดยเฉพาะในส่วนของปลาย swing arm ตรงจุดของเพลาล้อน็อตหางปลา ตัวตั้งโซ่ต่างๆ ก็มีการปรับดีไซน์ รูปโฉมดีไซน์ภายนอกของตัว CRF สามร้อย แอล นั้นเปลี่ยนไปหมดครับ ส่วนตัว CRF สามร้อย Rally นั้นครึ่งหน้าเหมือนเดิม ครึ่งหลังเปลี่ยนใหม่ครับ ถังน้ำมันก็ใหญ่ขึ้น มีบางท่านสอบถามเข้ามาว่าจะซื้อชิ้นส่วนของตัวใหม่ ไปแปลงใส่ตัวเก่าได้หรือไม่ ต้องบอกว่ายากครับ จุดยึดคนละจุดกัน แล้วก็ขนาดมิติต่างๆ ก็ไม่เหมือนกัน ถ้าโครงเฟรมไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ อาจจะมีการดัดแปลงได้ง่ายขึ้น แต่ว่าองศาของเฟรมเปลี่ยนแปลงใหม่หมด เพราะฉะนั้นการปรับจุดยึดมันจะไม่เข้าร่องเข้ารอยครับ สรุปก็คือว่าเราสามารถปรับเครื่องยนต์จาก สองร้อยสี่สิบเก้า ซีซี เป็น สองร้อยแปดสิบหก ซีซี ได้อย่างไม่ยากเย็นนัก แต่ว่าการปรับดีไซน์จากของเดิมเป็นโฉมใหม่ บอกเลยครับว่ายากเหลือเกิน มีคำถามว่าแล้วรุ่น สองร้อยห้าสิบ ซีซี จะยังคงมีขายต่อไปหรือไม่ คำตอบก็คือ Honda ยกเลิกไปเรียบร้อยแล้วครับ ขายเพียง สอง รุ่นใหม่เท่านั้นที่มีขนาด สามร้อย ซีซี อย่างไรก็ตาม Honda มีการผลิตตัว CRF สองห้าศูนย์ ทั้งตัว L และตัว Rally ส่งขายยังต่างประเทศทั้งญี่ปุ่น ยุโรป ส่วนอเมริกานั้นใช้ตัว สามร้อย ซีซี ครับ ก่อนหน้านี้ก็มีคุณผู้ชมนะครับที่เป็นแฟนคลับของ CRF สองห้าศูนย์ แอล บ่นกันเข้ามาเรื่องของโช้คอัพหลังว่ามีอาการย้วย รุ่นใหม่จะยังคงย้วยเหมือนเดิมหรือไม่คำตอบก็คือคล้ายๆเดิมครับ เพราะว่า Honda ต้องการปรับโช้คอัพหลังให้มีความนุ่มนวลที่สุด เมื่อเวลานั่งคร่อมแล้วเบาะจะยุบตัวลงมาให้คนไทยสามารถสัมผัสพื้นได้เป็นอย่างดี ไม่ต้องเขย่งมากเกินไป แต่ถ้าใครต้องการให้มีความแข็งมากขึ้นก็ปรับสปริง preload ได้ครับ มาถึงตรงนี้แล้วใครหลายคนที่กำลังรอคอย ซี บี อาร์ สามร้อย อาร์ รุ่นใหม่ บอกเลยครับว่าอีกไม่กี่วันข้างหน้าเราจะได้เห็นตัวจริงกันอย่างแน่นอน กับการเปิดตัวครั้งแรกในโลกที่เมืองไทยของเราอีกครั้งหนึ่ง เครื่องยนต์ใหม่ของ ซี บี อาร์ สามร้อย อาร์ จะเป็นอย่างไร จะมีแรงม้าเพิ่มขึ้น แรงบิดเพิ่มขึ้นหรือไม่ มาติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ